สวัสดีครับผม REDS LAZADA ครับวันนี้เราก็จะมารีวิว Xmax300 ปี 2021 ไปดูกันเลย มาดูเลยนะครับว่ามีของแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากชิ้นแรกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชิวทรง มาลอซี่นะครับผม แล้วก็เป็นน็อตช่างอิดนะครับ ต่อมาก็เป็น อันนี้ก็เป็นน็อตช่างอิดนะครับ บังโคลนหน้าแล้วก็อันนี้ก็เป็น ต่อมาก็เป็น อุดปลายแฮนด์นะครับ ของช่างอิดเหมือนเดิมครับ อุดปลายแฮนด์แล้วก็อุดกระจกครับผม ตัดมาดูที่หน้าปัดเลยว่าแตกต่างอะไรกับตัวเก่าไหม หน้าปัดอันนี้ก็จะเป็นเกมไมล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ ABS นะครับ ก็จะมีบอก มี traction control มี นาฬิกา แล้วก็มี บอกว่ากี่กิโลแล้วนะครับ มี trip A trip B แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอกน้ำมันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นบอกความร้อนเครื่องนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ท่อนะครับผม ท่อนี้ก็จะเป็นของพี่นอยไดโวนะครับผม ตัวนี้เป็น full ไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับ ราคาก็ไปดูที่เพจนะครับผม ถ้าเป็นตัว 2021 จะแตกต่างกับตัวเก่าก็คือ 2021 จะมีตัว O2 sensor นะครับ O2 sensor ก็เป็นตัวนี้เลย แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่สปริงนะครับ พอดีว่าเขาส่งสปริงมาผิดครับ เขาส่งมาให้สั้นไป แต่ว่าตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยมีใครขับเท่าไหร่ ตัวนี้หายากครับ แล้วก็ไม่มีอะไรครับรถเราแต่งแค่นี้ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ถ้าจะเบิ้ลนะครับ ต้องปิด traction ก่อนนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ